สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดตำนานเหล็กไหล ของพี่ชอบพระสมเด็จที่เก็บพกพาติดตัวไว้ตลอดเวลา พี่ชอบที่จะมาคุยนี่คืออะไรครับ
ครับผม อ่าจะมาเล่านิทานให้ฟังนะครับ
ครับ
แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องก็ต้องมาพิสูจน์ได้
ครับ ครับ
เหล็กไหลนี้ที่ผมพูดไปแล้ว คือเหล็กไหลสามน้ำอยู่ในถ้ำ
นี่นะครับชิ้นนี้เลยนะครับสามน้ำอยู่ในถ้ำยังไงครับ
ครับผม ครับผม อ่าเป็นน้ำสามสายท
ครับผม
ี่ไหลอยู่ในถ้ำ
ครับ
ไม่ได้ใช้ตัด ไม่ใช้คาถาเวทมนต์เพื่อจะได้ดึงตัดมา
ครับ ครับ
นี่ถ้าคนจะเข้าใจ คือเหล็กไหลนี้คือของสมเด็จโตของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่มากเลยนะครับ
นี่นะครับ ชิ้นนี้นะครับ
ครับผม
เหล็กไหลสามน้ำ
ครับผม
สามน้ำยังไงครับพี่ชอบ
ก็อยู่ในถ้ำบางคนเขาจะเรียกว่าเหล็กไหลสามกษัตริย์
ครับผม ครับผม
แต่ชิ้นนี้ผมว่าในประเทศไทยมีอยู่สองชิ้น
ครับผม
ชิ้นหนึ่งอยู่กับเจ้านายใหญ่ แล้วก็ชิ้นหนึ่งก็ท่านให้ผมมา
ครับผม
แต่องค์นี้ผมไม่อยากจะบอกว่าจะให้บูชาหรือให้เช่า
ครับ
ผมอยากให้ทุกคนมาเรียนรู้และศึกษา
ครับ
คุณจะดูเหล็กไหลยังไง
ครับผม
เบื้องต้น
ครับผม
อ่า เบื้องต้นจะดูเหล็กไหลยังไง
ครับผม
เพราะเหล็กไหลมีหลายชนิดหลายรูปแบบ
ครับผม ครับผม อ่า
เหล็กไหลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์น้อย มีหลายชั้นหลายวรรณะ
ครับ
แต่ที่จะผมแนะแนวทางก็คือคุณต้องปฏิบัติ ผมมีเคล็ดลับอยู่
ครับ
คราวที่แล้วผมเคยพูดว่าต้องตักบาตรทำบุญอุทิศให้กับสมเด็จโตและผู้ที่สรรสร้างพระสมเด็จ
ครับ ครับ
ผู้ที่เทวดาที่อยู่ในเหล็กไหลและพระสมเด็จ คุณถึงจะสามารถจะชมอภินิหาร หรืออัญเชิญเทวดาให้เห็นได้
ครับ
และพิสูจน์ในการจับพลังได้
ครับ
แต่ของผมเน้นอยู่ต้องอ้างอิงได้พิสูจน์ได้ คุณต้องเห็นด้วยตาเอง
ครับผม
ครับผม
แต่นี้เหล็กไหลตรงนี้ใช้ประโยชน์ของพี่นี่แสดงปาฏิหาริย์เยอะไหมครับ
ฝากไว้ พูดไปก็เหมือนโกหก แต่ผมมีข้อแนะนำอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าดูเหล็กไหลเบื้องต้น คุณอยากจะดูแท้หรือชนะอ่าหรือไม่แท้
ครับ
คุณสามารถจะอันอันเพ่งและเชิญเทวดาให้เห็นบนเหล็กไหลนี้ได้
ครับผม
อ่าผมก็พูดได้แค่นี้ แต่ถ้าผมพูดเองเออเองมันอาจจะผิด เพราะฉะนั้นอ่ะผมอยากจะให้TraiThepหาคนมาดู
ครับผม
ที่ผมไม่รู้จักเลย
ครับ
ไม่รู้จักชื่อ
มีโอกาสหน้าเดี๋ยวถ้านัดกันเดี๋ยวจะผมจะเชิญให้มาผมไม่รู้จักกันโอเค
ครับผม ครับผม
กับพระอีกสององค์คืออะไรครับอาจารย์ชอบ
อ่า
อันนี้สององค์นี้
ก็เหมือนเล่านิทานให้ฟังอีกนะครับ
ครับผมสององค์นี้นะครับ
คือองค์นี้เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ผมไปตามวัดต่างๆ แถวภาคอีสาน
ครับ
ไปหลายสิบวัดหลายอาจารย์
ครับ
เขาก็ไม่อยากจะเล่าเขาก็ไม่อยากจะให้ใคร แต่เขาก็ซิบผม
ครับ
เขาบอกว่าพระองค์นี้ ชุมนุมสี่องค์เรียกลงมาเข้ามาในฐานนะครับ
ครับ
อืมอันนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
อ่าแต่ผมมีวิธีให้คุณ
ครับ
คุณจะพิสูจน์ได้
ครับ
คุณรู้ด้วยตัวคุณเองได้
ครับ
ผมเพียงแต่แนะแนวทางเพราะว่าผมรักในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธาในองค์
ครับ
พระพุทธองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
แต่วันนี้ ผมอยากจะขอแนะนำนิดนึง
ครับ
ทุกคนนับถืออาจารย์อะไรก็จะไปไหว้อาจารย์องค์นั้นเป็นอาจารย์แต่จริงๆแล้วอาจจะถูก หรือจะผิดหรือผมผิด แต่จริงๆคุณต้องอธิษฐาน
ครับ
ภาวนาและ ขอบารมีแห่งองค์พระพุทธเจ้า เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธองค์นะครับ
ครับผม
แล้วค่อยไปศึกษา ตามที่คุณปรารถนาไม่ว่าเกจิอาจารย์องค์ไหนก็ช่าง
ครับ
นี่คือเป็นต้นฉบับ
ครับ
ที่ผมเรียนรู้มาอาจจะผิดหรือจะถูกผมไม่รู้
ครับ
แต่ทุกอย่างมันต้องมีหลักฐานอ้างอิงพิสูจน์ได้
ครับ อาจารย์ชอบครับพระเหล็กไหลที่เอามาให้ชมนี้เนี่ย อาจารย์ชอบ เคยเคยให้ใครไปชมที่ไหนไหมครับ
ไม่มีครับ
อันนี้นะครับ
<laughs> ไม่มีครับ
เขาบอกว่าเหล็กไหลตัวนี้ขอหวยได้เอาตรงๆเลย
ผมไม่กล้าครับแล้วผมก็ไม่เคยขอแล้วผมก็ไม่เคยทำ
ครับผม อันนี้ไม่ อันนี้นะครับอันนี้
ครับผม พอพูดไปไม่ได้นะครับมีแต่เรื่องอภินิหารนี่มีแต่คนเขาผลักออกเขามีการศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอกเขาผลักออก
ครับ
แต่ปริญญาเอกหลายคนมหาลัยหลายคนที่อยู่ในประเทศไทยนี่หนึ่งในสิบของประเทศไทยเป็นลูกศิษย์ผมครับ
ครับผม
ขอขอออกตัวนิดนึงไม่เก่งแต่พิสูจน์ได้
ครับผม
อธิบายได้
ถ้าผมจะขอชมพระเหล่านี้ของอาจารย์ชอบนี่เข้าไปดูในเว็บไซต์อะไรครับ
อ่าผมเพิ่งเปิดเว็บอ่าเว็บไซต์ครับ ผมก็ใช้
อิน อินเซียน
ไม่ใช่ครับตอนนี้ผมอาศัยบารมีของท่าน TraiThep
ครับผม
อาจารย์ชอบพระสมเด็จชอบพระสมเด็จนั่นแหละครับ
คือเว็บเฟซบุ๊กเลย ชอบพระสมเด็จเลย
ช่องช่อง
ช่องเหรอ
ช่องครับ
มีช่องด้วยเหรออาจารย์
ครับผมก็ผมนับถืออาจารย์ผมก็ต้องเอาที่คำที่อาจารย์พูดอะ
ชื่อชื่อ ชื่อชื่อช่องชอบพระสมเด็จ
ครับผม
เป็น YouTube หรือ Facebook
ไอ้นี้ผมไม่เก่งครับ
ครับผม ก็เข้าไปติดตามดูได้นะครับ
อ่าเข้าไปติดตามดูได้
ครับผม
แต่เร็วๆนี้นะครับผมจะมีเซอร์ไพรส์ให้อาจารย์TraiThep ไปถ่ายทำ
ครับผม คือคือเป็นความเชื่อของอาจารย์ชอบพระสมเด็จนะครับ
จ้า ครับผม
คือไม่ได้ทำให้เชื่อนะครับทำให้ดูว่าอาจารย์เก็บแบบนี้สะสมแบบนี้ชอบแบบนี้ เชื่อแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
ไม่ต้องเชื่ออาจารย์
ไม่ต้องเชื่อผม
เอาเอาเอาดูไว้เป็นไว้เป็นข้อมูลนะครับว่า
เป็นข้อมูล
ข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าจะเล่นพระแบบไหนดี
อ่าครับผมถูกต้อง
ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์